คุณจะบอกเรื่องนี้กับฉันเมื่อไหร่หรอ
ผมไม่ได้คิดจะบอกคุณเลยต่างหาก
ทำไม กลัวว่าถ้าอีฉันมันยังไม่ตายอ่ะมันจะไม่ได้มรดกหรอ
เรื่องนั้นก็ส่วนหนึ่ง แต่ที่สำคัญที่สุดคือความปลอดภัยของฉัตรฟ้า ผมไม่รู้ว่าถ้ามีคนรู้ความจริงข้อนี้ ฉัตรฟ้าจะเป็นอันตรายหรือเปล่า
ว่าอะไร ว่าไม่ควรเชื่อใจคนอย่างคุณตั้งแต่แรก คุณ ก็แค่หลอกใช้ฉัน
หลอกใช้เหรอ ลืมไปหรือเปล่า ว่าผมช่วยคุณไว้นะ
ก็ช่วยเพราะหวังผลไง ในเมื่อคุณมีความลับซ่อนไว้มากมายขนาดเนี้ย คุณจะให้ฉันเชื่อใจคุณได้อีกเหรอ
แล้วผม เกือบลืมไปแล้ว ว่ายังไง คุณก็คือลูกของคนที่ฆ่าพ่อผม เราไม่จำเป็นต้องเชื่อใจกันอยู่แล้ว
คุณมาที่นี่ เพื่อตามหาความจริงเรื่องพ่อ แล้วตอนนี้คุณก็รู้หมดแล้วนี่ ดังนั้น เราสองคน ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันอีก
มีใครเห็นหรือเปล่าตอนเธอเข้ามา
ไม่มี เราระวังตัวตามที่ชมบอกแล้ว แล้วมีอะไรหรือเปล่าเรียกเรามาที่นี่
เธอคบกับฉัตร เธอมีอะไรกับฉัตร ก่อนจะมาคบกับเราหรือเปล่า อย่าโกหก ขอร้องอะ
ใช่ ก่อนคุยกับชม เราเคยมีอะไรกับฉัตร แต่ว่าเราไม่ได้คบกับฉัตรฟ้านะ ไม่มีสถานะด้วยซ้ำ เรารู้นะว่าเราไม่แฟร์กับฉัตรเลย เราขอโทษ เราเข้าใจนะว่า ถ้าชมจะไม่ยกโทษให้เราเรื่องนี้
เราไม่รู้ว่าเราต้องรู้สึกอะไรแล้วอะ มันเหมือนเราโดนเธอหักหลัง โดนเธอหลอก ซ้ำแล้วซ้ำอีก
ชม เรารู้นะว่าเราทำสิ่งที่ผิดมาหลายอย่าง แต่เราพยายามทำให้ถูกต้องอยู่นี่ไง
ขอโทษที่มารบกวนตั้งแต่เช้านะครับคุณชมพู
ไม่เป็นไรค่ะ มีเรื่องอะไรหรือเปล่าคะ
เรามีหมายมาด้วย อยากจะขอเชิญคุณชมพูไปสอบปากคำนะครับ
เรื่องอะไรอะคะ
คุณชมพูเคยเห็นกรรไกรนี้หรือเปล่าครับ
ตรวจสอบโดยเบื้องต้นแล้ว พบว่าเลือดที่ติดอยู่บนกรรไกรเป็นเลือดของคุณฉัตรฟ้าจริงๆครับ สันนิษฐานว่านี่คืออาวุธที่ใช้แทงคุณฉัตรฟ้า นอกจากลายนิ้วมือของคุณฉัตรฟ้าแล้วเนี่ย เรายังพบลายนิ้วมือของคุณชมพูติดอยู่บนกรรไกรนี้ด้วยครับ
มาทำอะไร ถ้าจะมาขายของอ่ะฉันไม่มีเงินซื้อหรอกนะ
ไม่ใช่ค่ะ ฉันมาตามหาคนที่ชื่อฝ้ายอะค่ะ เขาเคยเป็นผู้จัดการฟาร์มของบริษัทบุปผา
ถ้าเจอมันก็บอกด้วยแล้วกัน
หมายความว่าไงคะ
ก็มันหายไปเป็นสิบปีแล้ว ขนาดฉันเป็นพี่มันมันยังไม่คิดจะติดต่อกลับมาเลย
เขาไม่ได้บอกอะไรไว้หน่อยหรอคะ
มันอะโทรมาหาแม่ครั้งหนึ่ง เห็นบอกว่ามีปัญหากับผัว จะเอาลูกมาฝาก แต่สุดท้ายมันก็ไม่มา เออล่าสุด เขาว่าผัวมันตายอ่ะ จนทุกวันนี้มันก็ยังไม่โผล่กลับมาเนี่ย ถ้าคุณอยากเจอมันจริงๆอ่ะ ลองไปบ้านผัวมัน แม่บ้านที่ชื่อโฉมฉายอ่ะ เห็นมันรู้ทุกเรื่องน่าจะตอบคุณได้นะ
เดี๋ยวนะคะ สามีคุณฝ้ายคือใครเหรอคะ
ก็คุณขจรไง นางฝ้ายอ่ะอุตส่าห์ได้ผัวรวย แต่มันดันใฝ่ต่ำหนีตามคนงานในไร่
คุณฝ้าย ผู้จัดการฟาร์ม เป็นภรรยาคุณขจรเหรอคะ
เอ้า ก็ใช่นะสิ
ถ้างั้น ลูกสาวเขาก็คือ ป่านเหรอ ฮัลโหล พี่ชม
หวังว่าคุณชมพูจะให้ความร่วมมือในการสอบปากคำครั้งนี้อย่างเต็มที่นะครับ
แล้วคุณพอจะรู้ไหมคะ ว่าใครเป็นคนส่งกรรไกรนี้มา
ผมขอไม่ตอบนะครับ
ถึงคุณไม่พูดอ่ะ ฉันก็พอจะรู้อยู่แล้วล่ะค่ะว่าคือใคร แล้วฉันบอกคุณเลยนะ ว่าไอ้คนนั้นมันไว้ใจไม่ได้อ่ะ
ผมก็ไม่ไว้ใจใครง่ายๆอยู่แล้วครับ โดยเฉพาะกับคนที่เกี่ยวข้องในคดีนี้ทั้งหมด สิ่งเดียวที่ผมเชื่อคือหลักฐานครับ
แล้วถ้าฉันจะบอกคุณว่าไอ้หลักฐานเนี่ย มันคือการจัดฉากเหรอคะ
คุณมีอะไรมาพิสูจน์ไหมล่ะครับ
คือ ความจริงแล้วคืนนั้น คือ ฉันอยู่กับ
ชมพูไม่ใช่คนที่แทงฉัตรฟ้าหรอกครับ ผมเป็นพยานได้ เพราะคืนนั้น ผมอยู่ที่นั่นกับชมพูครับ
มีคนบุกรุกบ้านผม แล้วก็เอากรรไกรไปด้วย คนที่จะรู้เรื่องกรรไกรดีที่สุดอะ ก็คือคนในครอบครัวพี่แหละ
เธอคนเดิมอยู่นะ